โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ ในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคครับ สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้แนวโน้มทองคำยังไงดีครับพี่เห็นมันลงมาเนี่ยเยอะมากเลยนะรู้สึกเมื่อเช้านี้จะลงไปทำนิวโลใหม่แล้วนะครับสำนักข่าวแจ้งมาว่ามันเกิดจากการที่ยิวสหรัฐเนี่ยมันมีการปรับตัวแข็งค่าแล้วมันกดดันตัวของตลาดตราสารทุนเนี่ยลงมาเนี่ยอันนี้มันมีความสัมพันธ์กันไหมครับ
ครับก็มีความสัมพันธ์สูงครับเพราะว่าเม็ดเงินถ้ามันโยกเข้าพวกตราสารพันธบัตรนะครับพูดง่ายๆก็คือสินทรัพย์อย่างอื่นจะตรงข้ามจะร่วงลงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแร่ธาตุพลังงานหรือจะเป็นกลุ่มของหุ้นนะครับหรือสกุลเงินหลักๆนะครับของประเทศอื่นก็จะร่วงอ่อนค่าลงหมดเลยครับจะเห็นได้ชัดเลยอย่างตั้งแต่เมื่อวานนะครับอันนี้ก็จะลงมาแล้ววันนี้ก็จะรับต่อเนื่อง นะครับยังคงลงต่อได้อีกนะครับ
โอเคครับนั่นก็แสดงว่าในวันนี้เนี่ยมุมมองของเราน่าจะมองว่าทองน่าจะลงต่อแล้วนะฮะอันนี้มันมี ปัจจัยอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารมาเสริมเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าก็จะเป็นแค่ปัจจัยทางด้านของตัวสถานะตลาดครับ
ก็ตอนนี้นะครับในปัจจัยทั่วไปเนี่ยมันเป็นแค่ค่าความสัมพันธ์ที่เรื่องของ bond yield อย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่เรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในคืนนี้ดูท่าทีแล้วก็ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่ได้มีแบบประโคมข่าวฮึกเหิมมาว่ามันออกผ่านแน่ๆแล้วอะไรเงี้ยยังไม่มีนะครับผมคิดว่าตลาดน่าจะยังคงเทขายต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือทองคำนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ดูในปัจจัยทางเทคนิคมากกว่า
ถ้าแสดงว่าอย่างนั้นก็คือว่าในมุมมองของนักลงทุนหลายท่านที่กำลังถามกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเรื่องมาตรการกระตุ้นมาแล้วเนี่ยมันจะหนุนให้กับทองคำหรือเปล่าอันนี้ก็คือเราจะต้องดูสถานะตลาดประกอบไปด้วยใช่ไหมครับพี่เพราะว่าตอนนี้คือสถานการณ์เนี่ยมันดูแล้วไม่ค่อยแน่นอนจริงๆ
ใช่ครับต่อให้มาตรการกระตุ้นมาก็อาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นได้แค่ระยะสั้นนะครับอาจจะไม่ไปถึง 1,800 แล้วก็ได้นะครับที่ดูไว้เต็มที่ก็ 1,795 อย่างนี้ก็ถือว่าหรูมากแล้วสำหรับมาตรการข่าวตัวนี้นะครับ
โอเคครับ และอย่างนี้คือในมุมมองทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับ ในเมื่อเรื่องของตัวข่าวก็ชัดเจนแล้วนะครับนักลงทุน
ก็ในมุมมองเทคนิคนะครับ ราคาได้กลับมา test low นะครับ low ที่ต่ำสุดจริงๆเลยก็คือแถวประมาณ 1,860 นะครับ แถวประมาณตรงโซนนี้เนาะ 1,860 นะครับ ที่ผ่านมาในอดีตเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว แต่ตรงนี้จริงๆมันไม่ใช่นัยยะอะไรสำคัญ นัยยะสำคัญคือ 75 1,775 แต่มันผ่านมาแล้วผมคิดว่าตรงนี้เดี๋ยวมันสักพักหนึ่ง test รอลดภาวะ oversold คือปริมาณการขายมันเยอะ ให้มันซึมขึ้นเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวมันจะกระแทกลงต่อได้ซึ่งเป้าหมายหลักผมยังคงมองเหมือนเดิมว่าน่าจะลงไปแถว 1,660 นะครับ แต่ในวันนี้อาจจะเอาแค่ 1,745 นะครับ 1,745 คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับ ราคาน่าจะลงไปทางโซนนี้ก่อน กลยุทธ์วันนี้ก็คือผมแนะนำให้เล่นฝั่ง sell นะครับ เล่นฝั่ง sell คือรอราคาปรับเด้งขึ้นมานะครับ ปรับขึ้นมาแถวประมาณสัก 1,770 ถึง 1,775 หาจังหวะเล่น sell ลงไปอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ TP ก็เลือกเอาได้เลยเป้า 1745 แต่อาจจะไม่ถึงท่านอาจจะเก็บกำไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ในกรณีถ้าเรา sell แล้วมันเกิดผิดทางมันสวนกลับขึ้นมา stop loss 1795 ทุกกรณีนะครับ ตามนี้เลยครับ
โอเคครับ แล้วอย่างในกรณีแบบว่าตัวหน้า sell อย่างนี้มันมี stop loss บ้างไหมครับเผื่อตัวกราฟเขาเด้งกลับขึ้นไปครับ
Sell คือ stop loss 1795 ครับ
โอเคครับผมได้เลยครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับนักลงทุนครับก่อนจะจากลากันไปขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ครับท่านใดสนใจเข้าใช้บริการในห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีนะครับซึ่งจะได้มาคุยกับพี่หมีแบบนี้เลยนะครับก็ add ไลน์ ID ด้านล่างมาได้เลยครับ PPAOPO อัตรา win rate เกินกว่า 80% เลยนะครับใครสนใจไปดูรีวิวก่อนที่ Facebook Page เทรดทองต้องรู้ครับของแท้ของจริงต้องมีรูปอาจารย์พี่หมีแปะอยู่นะครับสวัสดีครับ